สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศแล้วก็ว่าจะแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตซะหน่อยนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศให้
เดินมาคนได้
ทุกถึงตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น Kindergarten นะ จะเป็น โรงเรียนอนุบาลของ หมู่บ้านที่นี่อะค่ะ นี่ เราก็เดินมาจนถึงตรงนี้ทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นสุสานใช่ไหมคะ เนาะ นี่ตรงนี้ก็จะร่มรื่น แดดเริ่มมาแล้วอะค่ะ วันนี้อากาศก็จะเย็นๆนิดๆนะคะ จะเป็นลาเทา ลาเทานะคะ ไปค่ะเดิน ค่ะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนแรก พระอาทิตย์ขึ้นนะ มีแดดจนตอนนี้มันหุบไปแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อนะ
จุดหมายปลายว่าจะไป
ทางค่ะทุกคน เสร็จภารกิจแล้วค่ะทุกคนกลับแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินไปอีก เส้นทางหนึ่งนะคะ ตะกี้เรามาเราก็มาทางนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไป เส้นนี้ จะเดินกลับทางเส้นนี้เนาะ นี่รถไฟค่ะทุกคน เราก็เดิน เขาเรียกอะไรนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็น เลียบทางรถไฟเนาะ รถไฟที่นี่ตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ ตรงเนี้ยช่วงกระเทียมป่านะ กระเทียมป่าก็เยอะเหมือนกันนะแถวตรงเนี้ย นู่นเลย แดดเริ่มมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนาะ สถานีรถไฟที่บ้านก็จะมีเป็นสองที่เนาะ ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปขึ้น ที่ใกล้ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ แดดเริ่มออกแล้ว นั่นรถไฟมาละ ตกใจ <laughs> ถึงกับสะดุ้งเลยเชียว เพื่อนสามีก็จะชอบมาเดินแถวนี้เนาะเขาจะนั่งรถไฟมาลงแล้วเขาก็จะเดิน ไปตาม ถนนที่แบบเขาสร้างให้คนเดินกับ จักรยานเนาะ นี่แล้วก็เราก็จะผ่าน สวนเขา นี่ค่ะ แบตจะหมดแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ที่เดินเดินเนี่ยไม่ได้ว่ารู้จักเส้นทางนะคะ ไม่รู้ว่ามันทะลุไปตรงไหนนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันทะลุไปไหน แต่ก็เดินไปตามนี้อะค่ะ อ๋อ ข้างหลังนู่นเนาะ ลมแรงมากเลยค่ะ โอเค ไปตรงนี้ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางเส้นนี้นะ เด็กเยอรมันเขาก็อัธยาศัยดีนะคะ เท่าที่เจอมานะ เท่าที่เรียมเจอมาก็ เดินสวนกันเขาก็จะยิ้มทักทายฮัลโหลอย่างเงี้ยนะ นี่ทุกคนเนี่ย แถวนี้เขาก็จะเป็นแบบ ทางเดินแล้วก็ทางจักรยาน จริงๆอ่ะมีจักรยานนะเราไม่ได้ ปั่นมา ถ้าปั่นจักรยานก็ ถึงบ้านไปแล้วอ่ะ หวังว่าทุกคน ไม่เบื่อกับการชมธรรมชาตินะ มีคนเดินมาเราต้องหยุดกล้องก่อนนะคะ ฮัลโหล ทุกคนต้นทานตะวันสูงมาก ดูสิ ว้าว ทานตะวัน สูงมากมากเลยอ่ะ เดินต่อค่ะทุกคน รู้เส้นทางแล้ว ตอนนั้นเคยมาเดินกับเพื่อนบ้านนะคะ ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะ เส้นนี้ก็จะทะลุร้านเบเกอรี่เนาะ ตรงนี้ก็เนี่ยก็จะเป็นถนนคนเดิน ไม่ใช่ถนนคนเดิน คือเขาทำทางไว้สำหรับ เดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานเนาะ ทุกคนเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง นี่คือกระเป๋า ที่ไป วันนี้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาติด แมส เดี๋ยวเดินต่อ คน เราก็จะเดินผ่านริมคลองเนาะ คุยเสียงดังหน่อยจะ ตอนนี้ไม่มีคน <laughs> นี่ คลองเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะทุกคนน้ำมันก็เลยขึ้นเนาะเห็นไหมน้ำมันก็เลยเยอะ นี่ ข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นสนามเด็กเล่นแหละอะไรประมาณนี้เนาะ นู่นนะทุกคนข้างหน้านู่นเนาะ ตรงนี้ยังไม่ใช่ตรงนี้จะเป็นพวก สวนหย่อมอะไรแบบนี้แหละนั่งพักผ่อน นี่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะข้างหน้านั้นจะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะนี่ค่ะเป็นสนามเด็กเล่น ได้ยินเสียงลมไหมคะโอ้ย ลมเย็นเย็นแบตก็จะหมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันดับไปก็คือ แปลว่าแบตหมดเนาะ นี่ค่ะ เป็น ที่เด็กเล่นเนาะ มันก็จะอยู่ติดกับ เบียร์การ์เด้นตรงนั้นอะแบบ ร้านเบียร์เนาะ เนี่ย